ငါခိုရပငါနရီရန်သူရတန်ခု
กินข้าวครับ นี่กินข้าวครับ
ตัวอาไม่น้องอุตี
มา มาเราก็กำร้องเรามาแล้วก็
ฮะ
ใช่นี่นี่คือแป้งสิ่งนี่ตาไปถึงเจ้าเลยมาเราเนี่ย
อืม
อือหืออ่ะโอ้
อืม
เดี๋ยวเขาเรียกกันมีมี
มาเนี่ยอำเด็กก่อน <laughs> นาแต่ลอนดอรี่คือเราซี่สมเนาะ เคยดอกบุญองลอนดอกยาดอกงานนั่นซี่ก็ดอกอันสิ งานงานอุ้งอุ้งเข้าไม้ตะนาว
อืม
งานก็อุ้งเด้งเนาะ
ผมบอกว่าอู้คำใช่ บอก ยังไม่รู้ไปทำ
เฮ้ยยังไม่เคยทำเนี่ย
ผู้สุแพ้อะไรกัน
ฮะ
ผู้สุแพ้อะไรกัน
ที่นอนอะไรเด้อเนี่ย
อืม
อ๋อ
ผู้แพ้ถ้าแพ้แพ้แพ้อยู่
อืม มาดูปลา